สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตาลตัดผม ดีผมได้ไดร์เป่าผมมาใหม่นะครับยี่ห้อ Solis นะครับ ของสวิต วันนี้ก็จะมาแค่แกะกล่องดูเฉยๆนะครับว่าในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนะครับผม คลิปนี้จะไม่ได้บอกนะครับว่า ลักษณะการใช้งานเป็นอะไรยังไงนะครับผมผมจะมาแกะกล่องให้ดูเฉยๆว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนราคานั้นเนี่ย เขาบอกว่าตอนเปิดตัวเนี่ย เขาจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีบอกนะครับเรื่องราคา อ๋อ นอกจากตอนเปิดตัวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมี ขาตั้งชุดขาตั้งแถมให้ด้วยนะครับ มาเปิดกันนะครับ ว้าวสวยงามเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัวตัวไดร์เองนะครับแล้วก็มีปาก เล็กปากใหญ่แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นตัวสองลอนนะครับผมแล้วก็มีคู่มือ มาให้ด้วยนะครับ สายนี้ก็ คร่าวๆน่าจะสามเมตรกว่านะครับผม ส่วนปากไดร์นี้ก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็กดูดได้นะครับผม ก็จะมีไฟเป็นไฟดิจิตอลบอกนะครับปรับระดับความร้อนปรับระดับความแรงของลมครับผม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจเสรีชัยนะครับผมเข้าไปดูได้เลย ช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมขาตั้งด้วยนะครับ ส่วน การใช้งานเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ในคลิปต่อไปขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามช่องช่างตาลตัดผมสุขภาพแข็งแรงครับผม